สวัสดี FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ วันนี้พามาเลาะเบิงฟักทองนะครับที่ปลูกไว้นะครับนี่ มาติดตามผลงานครับ อัปเดต นี่ครับ หญ้าเกิดแล้วครับนี่ ฝนตกนะครับ หญ้าใบแหลมนะครับนี่ เดี๋ยวใส่ยาฆ่าเอานะครับ ต้นเบี้ยเขาแก่นะครับ เบี้ยเฒ่า เบี้ยเฒ่างามช้านะครับ เบี้ยต้นที่เขาแข็งแรงสมบูรณ์ก็พอได้ครับ ส่ำนี้ ฮู้ว่าติดแล้วก็พ่นฮอร์โมนได้นะครับ พ่นฮอร์โมนซอยนะครับ ผมบ่มีเวลาเข้ามาเลยนะครับ ไปนำรถไถนานะครับ หมู่เร่งแฮงนะครับ เร่งไถนาแฮง เลยบ่ได้เข้ามาบำรุงปานใดนะครับ ก็ต้นใดที่เขาแก่แฮงนะครับนี่ ขอบใบเขาไหม้นะครับ เหลือแต่ยอดนะครับ แต่ว่าถ้าต้นเขาแข็งแรงนะครับ แล้วก็บ่มีปัญหากับเพลี้ยไฟแมงหมี่ขาวนะครับ เขาก็แตกออกมาใหม่คือเก่าครับนี่ บ่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวก็แตกใบออกมาใหม่นะครับ ของผมโรคเข้าแล้วครับนี่ ขอบใบไหม้แล้วครับ เดี๋ยวมื้อแลงจะฉีดยาโรคให้เขานะครับ โรคใบแห้งนะครับ มาพร้อมฝนนะครับนี่ แนมหาต้นฟักทองก็บ่เห็นนะครับ นี่ครับ เหลือแต่ยอดนะครับนี่ ต้นนี้ใบนี้โรคเข้านะครับ พ่นยาให้นะครับ ฝนตกก็ดีไปอย่างนะครับ มีปัญหาอีกอย่างนะครับ สำหรับน้ำฝนนี่นะครับ หญ้าก็เกิดพร้อมนะครับ เกิดแบบหลายนะครับ มาอัปเดต ข่าวสารนะครับ หลังจากการปลูกนะครับ ให้เบิ่ง ของผมก็เป็นคือกันครับ ใบ ขอบใบไหม้นี่เนาะครับ ถ้าเบี้ยเฒ่าสิมีปัญหาแบบนี้นะครับ เพราะว่าปลูกแล้ว เขาจะตั้งโตอยู่หลายมื้อนะครับ จั่ง สิงามได้นะครับ ถ้าปลูกเบี้ยอยู่ประมาณ 9 มื้อนะครับ บ่เกิน 10 มื้อนี่ต้นเขาสิงามเร็วนะครับ เพราะว่าอยู่ในช่วงของเขา รากเขาจะเร่งรากเร่ง โตนะครับ ถ้าปลูกได้ช่วงประมาณวันที่ 9 ที่ 10 นี่ เขาสิใหญ่เร็วนะครับ นี่ของผมปลูกเบี้ยเฒ่านะครับนี่ ถ้าปลูกเบี้ยเฒ่าสิเป็นลักษณะนี้นะครับ ใบเบ้าเขาสิไปก่อนนะครับ จะเหลือแต่ยอด ยอดตรงกลางนี่นะครับนี่ สิเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าปลูกเบี้ยเฒ่า ถ้าบ่มีแมงหมี่ขาวเพลี้ยไฟเข้ามารบกวนก็ งามคือเก่านะครับ ต้นใหญ่คือเก่า แต่ว่าต้องใช้เวลานะครับ ฝนตกมาใส่มีแต่ขี้ดินนะครับ เต็มยอดของฟักทองเลยนะครับ พามา อัปเดต ปลูกไว้หลายมื้อแล้วนะครับ ยังกำลังติดนะครับนี่ เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่ง ฟักทองเกิดเองตามธรรมชาตินะครับ อู้ งามแฮง ยอดงามแฮงครับนี่ พอดีมา โดนฝนนะครับ ตัวนี้ล้มยอดแล้วครับนี่ มาโถนะ ยอดแบบงามเลยนะครับนี่ แต่ว่ามีแมงหมี่ขาวนะครับนี่นะ แมงหมี่ขาวนี่ กำลังเริ่มเข้ามาครับพู้นนะ เออ เฮ้ย บินเป็นขาวๆเลยนะครับนี่ หลายขนาด โอ้ย การเกษตรยอมนะครับ ปลูกก็ยาก ดูแลก็ยากนะครับ ยังสิมีแมงหมี่ขาวเพลี้ยไฟเข้ามารบกวนอีกนะครับ เริ่มสิเฮ็ดยากขึ้นทุกมื้อแล้วครับ การเกษตร แต่ก่อนนั้นปลูกบ่ได้ฉีดยาหยังนะครับ ใส่แต่ปุ๋ยหดแต่น้ำก็ได้ขายนะครับ แต่ก่อน เดี๋ยวนี้แมงหมี่ขาวกับเพลี้ยไฟนะครับ หลายแฮง ถ้าพวกนี้เข้ามาแล้วก็แย่เลยนะครับ ก็พามาอัปเดตบักอึม่อนน้อยนะครับ ติดตามว่าหลังจากปลูกมานั้นเป็นจั่งใดนะครับ ก็เลยพาหลวงมาชม <laughs> ฟักทองเกิดเองนำนะครับ นี่แหละครับ เป็นใบเบ้าใหม่นะครับนี่ เป็นโรคนะครับนี่ ใบแห้งนะครับ เหลือแต่ยอดนะครับนี่ เดี๋ยวมื้อแลงผมจะฉีดยาให้เขานะครับ ปลูกเบี้ยเฒ่าก็มีปัญหาแบบนี้นะครับ ฝนตกมาใส่ก็เป็นไปอีกอย่างนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับผม